ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
Beauty and the Beast
เราเป็นอะไรขนาดนั้นน่ะ
อ่ะแม่เห็นพี่พีทเดียวแล้วกันเอาเป็นแค่แบบอย่างนี้
ฮะ เราเป็นอะไรขนาดนั้น
พี่พีทเขา
เด็ก
ท่องคาถาตลอด
หนูยกหนูรูดก่อน รูดนาฬิกา เดี๋ยวรูดนาฬิกา
<laughs> นางรูปเหรอตำนานนางรูปเหรอ
รูดนาฬิกา
ไล่คาถาด้วยนะ รูดนาฬิกา
กลับมาหาหนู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 
อืม
หนูบอกว่าให้ใครมาหาหนูตั้งค่ะ
ไม่ใครมาหาหนู
ให้ใครมาหาหนูแทนพี่พีทไง
ไม่หนูใครมาหาเขา
พี่ไม่รักผมเหรอ
รักผมยังไม่ได้ว่าอะไรผมเลย
แล้วยังไงต่ออ่ะ
นี่นอนพักอยู่
พีทนอนพักอยู่ ต้องเช็ดตัวแล้วค่ะ
เช็ดตัวไหม
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ลง
มันนานแล้วนะพี่พีทยาอะไรจะได้ผลปะเนี่ย
มาลาไง
พี่พีทนอนน้อย
ทำไมยังไม่หายอ่ะ
นี่มันก็เย็นใช่ไหม
เอาเป็นไข้เนาะ จะมาหายภายใน
แล้วมันเมื่อยตัวไหมเพลียไหม
ชั่วโมงนึงเหรอ
ได้
ให้พี่ลูกขับรถกลับไปส่งที่บ้านไหม
ได้ เดี๋ยวก็หาย
แล้วเมื่อไหร่จะได้กินหมูกระทะอ่ะ
เมื่อหนูพร้อม
ถอดเสื้อเช็ดตัวเลยค่ะแก ไม่ได้นะ
ถอดเสื้อไหม
อันนี้เป็นห่วงหรือว่าต้องการสนองความต้องการตัวเอง <laughs> มันมีเส้นบางๆนะ
ฮะ
อย่างนี้ก่อน
เอ้าแล้วถ้าไม่ดีขึ้นให้หนูเช็ดตัวให้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ พยาบาลเขาบอกว่าให้พูดจาซักดีๆสิคะ
คุณไข้คนไข้ค่ะคุณไข้เป็นยังไงบ้างคะ
มันจะทำให้ไข้ลง
มันต้องทำยังไงอีกเอาอธิบายพยาบาลหน่อยพยาบาลไม่ค่อยรู้
ก็เอาถุงเย็นแปะตามซอกคอ
หรือจะเอา Cool Fever ไหมให้หาคนซื้อ Cool Fever มาไหม
ก็ได้นะจะได้ไม่ต้องจับ
หนูจับให้เอาไหมล่ะ
นี่มันก็ลงแล้วนะ
คิวลองจับหน่อย
ไม่เอา
ลองแตะหน่อยแตะมือ
มือหนูสกปรกอ๋อมือเหรอ วีได้จับมือผู้ชายอุ้ยพี่พีท
ตัวอย่างกับไฟ
มือร้อนมาก
ใช่
เอาอะไรมาหายเอ้ย
ต้องห่มผ้ามันเหงื่อออกปะ
ก็
อุ้ยมือร้อนมาก
ฮะ เอาอีกไหมเอาผ้าอีกไหม
เอางี้แอดมิด1 วันเถอะ
แอดมิดไหมเดี๋ยวหนูเฝ้า
รามคำแหงแล้วพี่บุ๋มก็เฝ้า
เดี๋ยวก็หาย
แอดมิดไหมหนูเฝ้าให้
อืม
กิฟหนูน่ารักไหม
อืม
อุ้ยมือร้อนเป็นไฟเลยจริง
จริงๆพี่พีทมือร้อนมากเลยอะ
คิดว่าเป็นเพลิงพิษ
อืม
ยังไงดีอะ
นอน
เปลี่ยนแมสไหม
ไม่รักษาตัวเองก่อน
รักษาตัวเองก่อน
เราง่วงแหละไม่ใช่นอนแล้วแหละอันเนี้ย
อืม
ชอบกินน้ำหอมมาโมชอบ โบรครีมค่ะเพราะว่าเหมือนโคเอโบรครีมสุดๆ
วิ่งเลย
มันไม่เห็นหายเบาลงเลยพี่พีท
มาแล้ว
ผู้บริหารโรงพยาบาลไม่สบายบอกรักษาตัวเองก่อนเฉย <laughs> อย่างนี้คนไม่มา
แล้วยังไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลเองด้วย
แล้วอย่างนี้คนไม่เข้าโรงพยาบาลนะรักษาตัวเองก่อน
นี่เอายาอะไรกินเนี่ย
พาราไง
ทำไมเราไม่เข้าโรงพยาบาลแล้วเราไปให้หมอหาเลยอะ
เออนะแป๊บเดียวก็หาย
แต่เรายังไข้ไม่ลงเลยนะเป็นสิบนาทีแล้วเนี่ย
มันไม่ลงแล้วขนาดนั้น
เอาเหรอเขาจะลงเร็วไงอะ
พี่บุ๋มพารามันออกฤทธิ์ภายใน4 ชั่วโมงเนาะ
อุ้ยมือร้อนเหมือนไฟเลยเดี๋ยวหน้าหนูไหม
ไปเรื่อยเลยผม
ไปเรื่อยเลยผม
นี่โลกของบุ๋มชัดๆเพราะบุ๋มแข็งแรงไง
แล้วทำไมหนูไม่เป็นน่ะ ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าหนูแข็งแรงนี่ถ้าหนูออกกำลังกายหนูต้องเป็นแบบมนุษย์เหล็กอะ
เพราะห นูนอนทั้งวันเลยวันที่เป็น
พี่นอนพี่จะพูดอย่างนี้ว่าพี่ไม่อยากคุยกับบุ๋มแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นบุ๋มนอนกี่ชั่วโมงนะ ที่บุ๋มเป็น
อ่ะเขาบอกให้หนูไปดูวงหมูกระทะปล่อยให้พี่บุ๋มอยู่กับพี่พีทป่ะ
กินข้าวไหม
กินเราให้กินกินไปก่อนเลย
เราเอาตะกร้าออกไหมเดี๋ยวมันหาว่าไม่โชว์สินค้า
เราไปโชว์สินค้าก่อนนะ
หรือว่าเราใส่ สินค้ากินหมูกระทะ